สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมากินอาหารที่ร้านเวียดนาม แบบว่าไปหาหมอมานะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูว่าร้านเวียดนามข้างในเป็นแบบไหนนะคะ ไปค่ะ เข้ามาร้านด้านในก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน วันนี้คนก็เยอะอยู่นะ การจัดตกแต่งร้านเขาก็คล้ายๆไทยนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาเมนูของที่นี่นะคะ ต้องใช้ Google แปลนะคะทุกคนถึงจะได้กิน เมนูของเขาอ่ะก็คือจะมีตามวันนะคะ ต้องสั่งตามวันเท่านั้น ถึงจะได้กิน ก็จะเป็นราคาเครื่องดื่มเขานะคะทุกคน ก็จะมีตั้งแต่ 1 ยูโรไปจนถึง 2 ยูโรนะคะ เมนูของเขาอะนะ ก็จะมีตั้งแต่ 5 ยูโร 6 ยูโร 8 ยูโรนะคะ แต่ก่อนหน้านี้มันจะเป็นแบบเมนูที่เป็นแบบอัลบั้มนะทุกคน เป็นอัลบั้มเมนูนะ หลังๆมาจะเป็นแบบเมนูแผ่นเดียวแบบนี้ อาหารมาแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นซุป ไม่รู้ว่ามันอร่อยหรือเปล่านะ จำชื่อซุปไม่ได้แล้ว เดี๋ยวลองกินดูก่อน จริงๆเราตั้งใจจะมาแบบกินซุปเห็ดแล้วก็ซุปแบมบูนะคะ
Toto good soup?
ซออันนี้
Sao?
ซุปเราก็น่าจะหน้าตาแบบนี้นะคะทุกคน
Elis, zober toto.
จะเป็นเผ็ดแล้วก็เปรี้ยวเผ็ดเปรี้ยวออกเค็มนิดนึง มีเนื้อไก่แล้วก็มีผักนะคะ ผักชิ้นเล็กๆ เนื้อไก่ กินไปกินมาก็อร่อยนะลิ้นทุกคนไหม
Good soup?
ตัว spicy too kyslé too
Yes. Ostro kisla. Spicy kisla.
Yes. อร่อยทุกคน เป๊ปซี่มาแล้วทุกคน ขวดเล็กตะมุตะมินะคะ แล้วก็จะมีแก้วให้เหมือนเดิมนะคะ ถ้าอยากได้น้ำแข็งต้องสั่งเอาค่ะ นี่ก็จะเป็นอาหารว่างนะทุกคน อันเนี้ยน่าจะเป็นไข่เต่า มีข้าวเกรียบ อันเนี้ยเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ แต่ทุกคนน่าจะเคยเห็น คล้ายๆเกี๊ยวเนาะ ราคาก็แอบแพงอยู่นะ 4 ยูโร 4 ยูโร 2 ยูโร ไปจนถึง 1.50 ยูโรนะคะ นี่ก็น่าจะเป็นโปรโมชั่นเขา เป็นเบียร์มั้งทุกคน 1 ยูโร ข้าวเรามาแล้วค่ะทุกคน เราสั่งเป็นไก่เทริยากินะคะ เขาก็จะมีซอสให้ มีซอสให้ มีข้าว เดี๋ยวดูซิข้าวสุกหรือเปล่า ชิมข้าวก่อน โอเค ข้าวสุกนะคะ อ๋อ ตัวแบบ นี่เป็นของคุณผู้ชาย ของคุณผู้ชายจะเป็นเส้น เรียกว่าอะไรนะ หมี่กรอบ เป็นหมี่นะคะ เส้นหมี่ โรยซอสพริก เอ้ย น่าจะเป็นซอสมะเขือนะคะ ของผู้ชาย ไก่ทุกคน นี่ก็จะเป็น หน้าตาอาหารของเรานะคะ อันนี้จะเป็นกะหล่ำปีสดนะคะ รสชาติจะออกหวานๆ หวานๆหอมๆ เอลิสอะ เอลิส อ่ะ chicken แล้วโชคดีนะทุกคน ที่ข้าวสุกนะคะ นี่ก็เป็นน้ำจิ้ม เหมือนไก่ทอดที่ไทย รสชาติเหมือนไก่ทอดที่ไทยนะคะ มาดูสวนของเรานะคะ ตอนนี้ก็โล่งขึ้นมากเลย ว่าจะพาน้องทำความสะอาดสวนเมื่อวานก่อนเนาะ พอตื่นเช้ามา ส่งน้องไปโรงเรียนนะคะ <laughs> สวนคือสะอาดแล้ว น่าจะเป็นลุงเป็นคนทำนะ เนี่ย ดอกไม้หายมาแล้วทุกคน เพราะว่ามันเหี่ยวแล้วนะคะ วันนี้อากาศหนาวมากนะคะทุกคน ตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งแล้ว เรากำลังต้ม ต้มมัน กินกันนะคะ เป็นมันฝรั่ง ต้มให้ไก่แล้วก็ให้คนกินนะคะ <laughs> เรามาลองกิน มันฝรั่งนี่ ลองกินดูนะคะทุกคน อร่อยดีนะ แต่มันไม่หวานเท่ามันม่วงบ้านเรานะคะ เดี๋ยวเราจะลองกินดู เดี๋ยวมาลองกินมันฝรั่งต้มดูนะคะ แก้หนาว วันนี้อากาศหนาวมากทุกคน ฝนตกแต่เช้าเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู สวนผลไม้ที่บ้านกันนะคะ ตอนนี้มันสุกเยอะมาก เดี๋ยวเดินผ่านนกพิราบ ให้ทุกคนดูนกพิราบก่อน น้องๆเริ่มเข้ารังกันแล้วนะคะ
Go, go.
ไป
Finish pa. Okay.
เดี๋
Go.
ยวดูอันนี้ก่อน ดูอันนี้ก่อน
Yes.
อันนี้มันเรียกว่า ชื่ออะไรไม่รู้นะคะ จำไม่ได้ จะเป็นลูกสีดำๆนะคะ ทั้งต้นเลยเยอะมาก เอาไปทำส่วนมากเอาไปทำขนมเค้กหรือทำอะไรนะ ทำไวน์นะคะ เห็นเขาว่ากัน เดี๋ยวลองกินก่อนรสชาติเป็นไง ลูกดำ อันนี้เปลือกมันจะขม ขมแล้วก็เปรี้ยวตามนะคะทุกคน อันนี้ไม่โอเค เอามาเข้าทางนี้ ทางนี้มันมีหญ้าอยู่เห็นไหม เรดเพอเรนมี3ต้นนะคะ ลูก ทุกต้นจะแดงหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูต้นนี้ดีกว่าใกล้ๆ นี่ ดูพวงนี้สิว้าวไอ้นี่ดูสิ ลูกใหญ่แดงฉ่ำเลย เก็บอีกแล้วค่ะ เก็บอีกแล้วนะคะ อ้าว มีอะไร มีแมงอะไรมาอยู่ด้วย เก็บไปแค่พอกินนะคะ อันเนี้ยลุงเขาน่าจะเอาไปทำพวกเค้กอะไรอย่างเงี้ยแหละทุกคน ไม่เค้กก็ไวน์นะคะ เพราะว่ารอบนั้นเห็นเขาหมักอยู่
Wow,
อันเนี้ยพอมันสุกเยอะๆขนาดนี้นะคะ มันแดงแดงฉ่ำแล้วก็คือ ไม่ค่อยเปรี้ยวสักเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันก็ยังอร่อยอยู่เหมือนเดิม ต้นขึ้นช่าย ขึ้นช่าย มะเขือเทศโน่นนะคะ นี่ ต้นทานตะวัน เก็บไว้ให้น้องพิราบกินเมล็ดนะคะ เดี๋ยวดูต้นนี้ ต้นนี้จะลูกดกแต่ว่า ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ไม่ค่อยใหญ่ สวยงาม เอดิทเปิดประตูพริกซิไหนขอดูต้นพริกหน่อย ผ่านไปประมาณ เกือบเดือนมั้งน้องๆโตแล้ว แม่ดูใบนางสีใบนางเริ่มหยิกแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรนะ แต่โดยรวมก็โอเคอยู่ ไปค่ะ เราพาไปดูผลไม้อย่างอื่นต่อ ก็ แปลงนี้สวยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นแตงกวามั้งนี่ แตงกวา พริก มะเขือเทศ มะเขือเทศกำลังเขียวเลย ลูกกำลังเล็กๆ น่ารักน่ารัก ไป อันนี้ดูราสเบอร์รี่สิ เนี่ยต้นราสเบอร์รี่เต็มเลย แต่มันทำไมมันถึงไม่มีลูกให้หนูเลยอ่ะ <laughs> เพราะว่าเก็บกินก่อนหน้า นี่ราสเบอร์รี่เจอแล้วลูกนึง นี่นี่นี่ อ๋อ มันยังสุกไม่ดีเลย ยังกินไม่ได้ จริงๆมันก็กินได้แหละ มันก็เป็นเปรี้ยวๆนะคะ อ่ะตักอย่าเพิ่งกิน มาดูสตรอเบอรี่นะคะ ขนาดสตรอเบอรี่ปีนี้ก็คือลูกเล็กมาก โอเค ไปได้แค่นี้แหละ ไป red berry สตรอเบอรี่ หนึ่งนะคะ เอาไปอ่ะ ถือเอา
Bye.
ไปล้าง
No, no, you eating.
มาไป เอาไปล้างก่อนนะคะ อร่อยไหมคะ กินอะไรคะ กินอะไรคะ?